มารีวิว เป๊ปซี่ vs กับเอสโคล่า อันวาว่าไหนอร่อยกว่าอันวาไหนอันไหนอร่อยกว่า
นี่ครับ
ลองลองชิมเลย
อ่า
ดูจากภายนอกแล้วเป๊ปซี่ซ่าแต่ก็รสชาติหวาน ต่อไปอันนี้เอสโคล่ามันมีน้อยเพราะเราเหลือน้อย
เชกินนะครับไม่ใช่ครับครับนี่
อืม
หวานเจี๊ยบเลยกินทำไม
อันนี้ความซ่าต่ำมากแต่ว่าหวาน ถ้าให้ผมเลือกนะอันนี้อร่อยกว่าในความคิดผม แต่ว่าแล้วแต่ความชอบแล้วกัน มาเราไปเรามาลองปิดตาก็ชิมดูกันดีกว่า
น่ะ กินสามแก้วเลย
ตาแรกตามมาก่อนเลย มามา มาหาอะไรดี บังหน้าไว้บังหน้าไว้เอาให้เห็นปากเอาเอาเปิดปากด้วยดิ
เอาเนี่ยเอาเนี่ย
เอาให้มันเปิดปากดูจะได้กินได้เอาปิดไว้ปิดไว้เอาอย่าอย่าอย่ามองนะ อันนี้ทายว่าเป๊ปซี่หรือเอส
เอฟ เอฟ
ชัวร์ ต่อไปตาผม เอ้ยต่อไปตาเราละ
ไม่เอาไม่เล่น
มาหยิบให้ไปหน่อยดิเอา หยิบหยิบน้ำให้ไปหน่อย
ถือ เอาใครอ่ะ ไม่ต้องใครอีก
อ่ะ ข้อสรุปนะนี่แล้วแต่ความชอบอันวาชอบอันไหน แล้วเดี๋ยวอันวาชอบไหนนะ อันวาชอบเอสใช่ไหม
ไม่เลย
เดี๋ยวอันวาอันวาลองชิมเอสหรือยังเหอะเอามาลองชิมก่อนให้อันวาลองชิมนะอันไหน เอาพอ
อูเอฟไม่เล่น
อันไหนอร่อยกว่า อันไหนอร่อยกว่า
อืม
ตอบหน่อย
นี่
เอสอร่อยกว่าใช่ปะ อ่ะก็สรุปแล้วอันวาชอบเอสผมชอบเป๊ปซี่ก็แล้วแต่คนชอบอะ นี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมบ๊ายบาย